ฮ่า ทำไมคุณภาพนิยายสมัยนี้ถึงย่ำแย่ลงกันขนาดนี้นะ พวกบรรณาธิการ Yae ไม่ทำงานกันแล้วหรือไง หืม อู้ ดูแล้วเล่มนี้น่าสนใจ วันนี้คงไม่มีเรื่องน่าเบื่อแล้วล่ะ
นิยายและสาเก เป็นยังไงครับท่านฟูจิ ฝีมือการทำอาหารของเอริกะไม่เลวเลยใช่ไหม
อืมควบคุมแรงไฟที่ใช้ทำได้ดี อร่อยมาก รสชาติของโดที่ทำเสร็จใหม่ๆนี่ดีจังเลย รบกวนช่วยห่อกล่องให้ฉันสักกล่องด้วยนะ
เต้าหู้ทอดและของเสียบไม้ ถ้าให้ข้าพูดนะ ท่านฟูจิเป็นบรรณาธิการที่เก่งที่สุดในโลก ฮะ ยายจิ้งจอกที่ชอบปั่นหัวคนนั่น
ถ้าพูดตามตรง Yae Miko เป็นมิโกะที่โดดเด่นมากคนนึง
เฮ้อใช่จิ้งจอกสาวที่กินราเมงกับข้าใช่หรือเปล่านะ
คนน่ากลัวที่พยายามจะจับข้าไปทำงาน
<laughs> ผ่านไปไม่กี่ร้อยปียายเด็กน้อยที่ชอบขี่คอคนอื่นไปทั่ว ก็ตัวโตขนาดนี้แล้วสินะ โลกมนุษย์